เอา DVD Box Set มือหนึ่งนะครับ อันนี้ผมเพิ่งแกะนะ ผมไม่อยากเสียเวลาแกะนะครับ ก็เลยแกะไว้ก่อนเลย เป็นเรื่อง 32 ธันวานะครับ แล้วก็เรื่อง The Green Inferno วีสุดนรกนะครับ ซึ่งผมอันนี้ก็เป็นมือหนึ่งนะ ผมเพิ่งแกะพวก พลาสติกซีลนะครับก็เรียกว่าซีลนั่นแหละครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ อันนี้ก็เป็นของที่เขา แถมมาให้นะครับ เป็น กระเป๋าหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ ส่วนอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าคือกุญแจหรือว่าอะไรที่ติดอะไรหรือเปล่า โอเค เรามาดูเรื่องของ box set ก่อนนะครับ <coughs> ผมกำลังหาวิธีแกะอยู่ครับ ไม่แน่ใจ ก็เท้าความสั้นๆก่อนนะครับ เป็นภาพยนตร์เมื่อประมาณสัก10กว่าปีที่แล้ว ประมาณ10ปีครับ 10ปีพอดี ซึ่ง ผม <coughs> ต้องยอมรับตามตรงว่าผมไม่เข้าใจคำว่า 32 ธันวาครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเขาหมายถึงอะไรนะครับ โอเค เรามาดูกันข้างในนะครับ ว่าเป็นยังไง มันมีอะไร อันนี้เป็นมือหนึ่งนะครับ ผมซื้อมาในราคา 100 <coughs> ไม่ได้เรียกว่าซื้อ เรียกว่าเสนอราคานะครับ แล้วก็ ทั้งหมดมันก็ จบที่ราคา 130 บาทนะครับ ส่วนอันนี้ 50 บาท ย้ำว่าเป็นมือหนึ่งนะ เดี๋ยวผมขอแกะดูก่อนว่ามันอ๋อใช้การดึงนะครับ โอเค สวยนะครับ ซึ่งเป็นหนังรักนะ มันออกมา สักครู่นะ โอเคเราผมขอวางโทรศัพท์ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันแบบเต็มๆเลยนะครับ ว่าเป็นยังไง ผมก็งงตั้งนานว่ามันทำยังไง <coughs> สรุปคืออันนี้เป็นส่วนของข้างหน้านะครับสวยงามมากครับ ซึ่ง มันมีทั้ง VCD อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่แน่ใจนะ อันเนี้ย มันมีทั้ง VCD DVD <coughs> DVD แบบ ปกตินะครับ แล้วก็ box set แบบเนี้ยครับ ที่แบบมี3รูปแบบนะ อันนี้มันเปิดออกมายังไงผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็มีพวกสมุด เนี่ยแล้วก็มีเขียนว่า ฉันว่าแกสวยที่สุดในโลกสำหรับฉันเลย ฉันใช้ชอช้างนะครับ เนี่ยมันหลุดออกมาแล้วนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยว อันนี้ผมไม่ได้ซีเรียสมันเป็น Post-it นะครับ ใช่ Post-it ก็คือแบบเอาไว้จดนะครับ ก็แถมมาให้ อันนี้เป็นหนังของค่าย M39 นะครับ เป็นหนังแบบ10 ปีที่แล้วนะครับ แต่สภาพมือหนึ่งเลยนะ เพราะว่าคนขายเขาบอกว่าเขามี box set <coughs> box set นี้2อันนะครับ เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันตั้งยังไงนะ มันต้องเอาออกมาหรือเปล่า โอเค แล้วก็มี นงชาชาชานะครับ ใช่ เป็นสมุดนะครับ ในเรื่อง <coughs> เนี่ย สวยนะครับ เนี่ย ต้อง นอกนั้นก็เป็นพวกกระดาษจดนะครับ ใช่ อันนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่ก็มีความสวยนะ เก็บเอาไว้เป็นคอลเลกชันนะครับ ใช่ โอเคเรา น่าจะหมดแล้วนะ อันนี้มันตั้งยังไงก็ไม่แน่ใจนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันเอาออกมาได้หรือเปล่า โอเคก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูทางด้านของ โอเคแป๊บหนึ่ง ขออนุญาตครับแป๊บหนึ่ง ผมขอเอานี่มาวางนะว่ามันจะ ได้เปล่า โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเค เรามาดูทางด้านของ DVD กันเลยนะครับ แผ่นอาจจะมีรอยบ้างครับ ไม่เป็นไร มันอาจจะแบบเสียดสีกับ นี่มันเป็นมือหนึ่งนะ มันก็ยังมีรอยเลยนะครับ รอยแค่นี้ <coughs> ไม่เป็นไร มัน เขาเรียกอะไร มัน ไม่มีผลต่อการดูนะครับ อันนี้ <coughs> เป็นมูฟวี่นะ เป็นภาพยนตร์ โอเค เราวางไว้ก่อน ต่อด้วย Special Edition นะครับ นี่น่าจะเป็นพวกเบื้องหลังอะไรประมาณนี้ครับ นี่แผ่นดีนะ ไม่มีรอย เก็บก่อน ไทย 5.1 ไทย 2.0 ผลิตโดยค่าย MVD นะครับ ภาพยนตร์คอมเมดี้เลิฟ นี่ก็ The Green Inferno หวีดสุดนรกนะครับ ขยาดความกลัวสุดขีด อย่าให้เสียงหวีดสิ้นสุดลงนะครับ มี ผลิตโดยค่ายบริษัท United Home Entertainment นะครับ เป็นกล่องสวมนะ เรื่องราวของกลุ่มนักศึกษาชาวอเมริกันจากมหานครนิวยอร์ก เดินทางเข้าป่าแล้วก็ไปพบกับเรื่องราวสยองขวัญนะครับ โอเคเดี๋ยว มีเดี๋ยวนะ ภาษานี่มีไทย 5.1 อังกฤษ 5.1 แล้วก็ซับไทยซับอังกฤษนะครับ ผมชอบไอ้หนังที่มันเป็นแนวสยองขวัญนะครับ ไม่มีสกรีนด้านในนะครับ อันนี้ซื้อมา50 บาทนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะ อันนี้ก็เป็นพวกกระเป๋าหรือเปล่าไม่แน่ใจ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยว อันนี้เก็บไว้เลยครับ มันสวยงามครับผม 32 ธันวาโอเค เดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ